เวทีนี้ตื่นเต้นมากนะครับหลายทุกท่านก็คงจะได้ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ยังไม่เข้าสู่พิธีการเนาะก็คุยกันไปทักทายกันไปก่อนนะครับ
ในส่วนของตรงนี้นะคะแล้วก็นะคะแขกรับเชิญนะคะที่มากันในลักษณะที่ทำให้ดิฉันอิจฉามากนะคะเป็นคู่ผัวเมียนะคะดิฉันต้องใช้คำว่าคู่ผัวเมียนะคะเพราะว่าเพื่อนๆบอกว่าให้นะใช้แทนตัวเองว่าอางเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคำก็น่าจะเป็นคำไทยๆนะคะดิฉันน่ะชอบถูกเนื้อถูกตัวผู้ชายนะคะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นต้องอยู่ใกล้ชิดนิดนึงชมหมูเพราะว่ารู้สึกว่าชมกันเองแล้วมันจะ
ไม่เป็นไร ชมหรือ ชมหรือวิจารณ์
ชมหมู ชมหมูอ๋อวิจารณ์เหรอตอนนั้นจำไม่ได้นะคะก็จะจำดีไหม
เหรอ
ฮะถ้าเกิดจำได้ต้องร้องเพลงคู่ต้องในส่วนของตรงนี้โอ้ไม่ใช่ทายาทนะคะญาติผู้น้องนะคะนะที่จริงแล้วเขาเรียกตัวเองว่าเป็นพี่มาตลอดนะคะเพิ่งจะรู้วันนี้ที่จริงก็เป็นน้องดิฉันนะคะ
พอดี
คุณบุญเลิศคงสูงเนินนะคะจำได้คนเดียวนะคะนะนอกนั้นก็จำไม่ได้นะคะไม่คิดว่านะคะว่าจะมีวันนี้นะคะโดยเฉพาะตัวดิฉันเองเนี่ยนะคะไม่เคยคิด
หมวดบุญเลิศใช่ไหม ถามถึงอดีตบ้างนะครับแสดงความรู้สึกอะไรมานะครับในฐานะที่เรามาเจอกันไม่ใช่ธรรมดา เทปมันรีอยู่นะครับรีมันไปสะดุดตรงที่ ครับท่านปลัดเดินมายังไม่เจอเพื่อน30 ปีนะครับจริงๆนะครับ30 ปีจริงๆมีเพื่อนอูที่ไปเจอที่ชัยภูมินะครับก็ไปทำข่าวก็ไปแวะนะครับก็ดีใจครับเห็นเพื่อนไปดีใจมากเลยแต่ว่าด้วยหน้าที่การงานเนาะ วันนั้นก็มีงานที่เร่งด่วนมากมายนะ
ศิษย์รุ่นน้อง นะครับแล้วก็ติดตามข่าวสารของพี่ๆทางโซเชียลเน็ตเวิร์กพอคร่าวๆนะครับ ก็ได้ทราบข่าวสารจากพี่ๆบ้างนะครับ เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่
ขอบคุณค่ะ ดิฉันนางสมหวังโพธิกนิษฐ์นะคะ เดิมทีคือ นางสาวสมหวังเดสันเทียค่ะ ตอนนี้ยืมนามสกุลเขาใช้ แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยหวั่นใจ โดดเดี่ยวเดียวดายข้างกายไม่มีใครสักคน ว่าผ่านชีวิตทุกภัยผจ จะฝ่าประจันทุกอันตราย กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน เพิ่งจับกฐินมาค่ะ
พี่แมนหรือสแตนเลสมาเลย
คนล้มลงชูมือกันขึ้นไป ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากครับ
เมื่อกี้งานอยู่โรงพยาบาลมหาราชนะคะ ส่วนคนเล็กเรียนปี 1 มท ลูกจะ พระนางลูกจะ
คำเป็นละหัวละผุผู้เอาจากคือภาษาแดงปากค่ะหลักมาจังหวัดพุทธแล้วชอบชัยดักแมวแมวของหลวงตา
ลูกใครลูกใคร
เป็นตาสางลายพวกเส้นเราคู่เอาน้ำลายค่ะเด็กเด็กกลัวแมวพุทธแล้วหาหลักแมวหะในวัดในว่า บาปุนละบ่ได้หัวซา บาปุนละบ่ได้หัวซาบริชิกิตามาในเกงทองวันนี้ไปน้องทองยอมลงมันอย่างไร ไปทำไมไปหาแมวมาคูหารักนางบัวไปกับของหวานของมันของเขาพี่ไม่เอาไม่เอาพี่สะบัดก้มใส่ถ้าไม่ตับแล้วพี่ยอมตายถ้าไม่ตับแล้วพี่ยอมตายก่อนนอนทั้งใดพี่ไปกินตับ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  อาหารที่มีประโยชน์และไม่มี รับทาน
พี่บ่าวคะ
วันขอให้โดน
น้องน้องก็รออยู่นะคะพี่บ่าว
ให้น้องสาวกินได้คนเดียว
เมียของพี่บ่าวนะคะ
ชื่อนะ
เอาลูกมาดิมาดิ เมื่อกี้เมียพี่คนกระเป๋านะ เอาเหรอมีรอบหน้าด้วยเหรอ
ความรวยอยากจะใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์
โอ้ยเสียใจจริงๆ
จะพกมาทำไมไหนจะเก็บเอาไว้ ไปไหน
ร้องเพลงนะคะนะขอเชิญนักเรียนเลยค่ะ
พกเมียด้วยเหรอเนี่ย
เอาน้องไทยเดิมอยู่นะคะ ขอน้ำเชื้อทำพันธุ์นิดนึงนะคะพี่อาทรนะคะ รอเล่นรอเล่น
หวานแน่นอน รวยด้วย
ถ้าเกิดว่าเสร็จจากคุณน้ำหวานแล้วนะคะเราขอนะคะฟังเสียงทายาท นะคะน้องสุตานะคะต่อไป
ด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอ พกเมีย ไปด้วย ตามขึ้นห้างแล้วพี่เขาลง ก็ยอมไปด้วย
คนไหนคะ คนไหนคะคนไหนคะ
พกเมียมา
คนไหนคะ
ใครพกเมียมา
พี่คะสวัสดีค่ะพี่ ดิฉันระหว่างดิฉันกับกลุ่มใครสวยกว่ากันคะ ฮะ คุณพี่คะ คุณพี่คะระหว่างดิฉันกับเพื่อนผมใครสวยกว่ากันคะ ขอเชิญตบได้เลยนะคะ
ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ เธอว่าเธอน่ารักแค่ไหน ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ เอาใจแลกใจอย่างนี้ไว้ก่อนแหละดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ กำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
อะไรอะ เอาไม่ได้หรอกแบบว่าเดี๋ยวเด็กไหนไหนดูตังค์ก่อนนี้ว่ามีตังค์เท่าไหร่ เอาเหรอ
ยอมจำนนเธอแล้ววัน
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา บรรลุไหนบอกว่าจะเต้นไง
เดี๋ยวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจ คิดวุ่นวายจะไปไหนดีกว่าโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่า ไปลันลา
ผู้หญิงเลิกรู้นะฉันเป็นหญิงลันลา
ฉันไม่ชอบคนที่เหงาชอบคุยเป็นบางเวลา
แต่น้องจะพา ให้พี่คืนสวรรค์อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ อยู่อยู่ไป พลาดผิดไม่น่าเศร้าซึม ทำ สิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันเมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณมันหุ่นไลกา จำรักรักรักใครฝากรักประจำนั้น แต่กลับลืมคำไม่จดไม่จำฉันใจพลันลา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  อยู่แห่งไหนลืมคู่ใจคนเก่าก่อน ลมยังครางครวญและพาใจบวนปันลมยังครางครวญและพาใจบวนปัน หนาวหนาวหนาวกลางวันนั้นจะเคียงนอน ค่ะลำดับต่อไปนะคะเราก็จะเชิญท่านผอ.เหมาแล้ว
ครับหนึ่งงานจะมีหนึ่งท่านนะครับที่เป็น
วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเราและนาย
จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
หากมีเราจะมีนาย
รวมทางไม่มีไว้วัน
คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป Da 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 da. Yeah. Da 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 da. Da ba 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 ba. Oh. Da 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 da. Yeah. Yeah. Yeah.
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย
จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป